สวัสดีจ้าก็มาเจอกันอีกแล้วจ้า ก็นัดเจอกับมาดามเนาะมาดามอยู่ข้างบนนู้นเรียกกันได้ยินอยู่จ้ะแต่ต้องแต่ต้องเดินหากันนะคะนี่แต่พอดีเอ้ยมาเจอเห็ดแล้วมาดูกันจ้า นี่จ้า มาเจอดอกแรกนะคะ ดอกแรกนัดกับมาดามไว้โอ้โหสวยสวยสวย โอ้ยสวยอ่ะอืม ดูสิสวยมาก มาดามเรียกใหญ่แล้ว นี่ ดอกมันแก่แล้วค่ะ เจอมาดามแล้วค่ะ เจอมาดามแล้วค่ะก็มาเจอเห็ดแก่ด้วยค่ะ บานหมดเลยค่ะเจอมาดามแล้ว
สวัสดีค่ะ
เรียกหา สวัสดีค่ะมัน
อันนี้รอยตัดขาสองสามวันแล้วไม่ใช่รอยวันนี้หรอก
เออจ้ะ
นี่นะเลือดท้องนี่ดอกนี่นะ
เนี่ย ดอกนี้น่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามว่าดอกนั้นน่ารักนี่ดอกนี้ก็น่ารักดูดิ
อืม
อุ้ย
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 ว้าย
ว้าย
อุ้ยสอง
ว้าย ว้ายดูดิ
พี่พร
ว้าย
ทำไมแพทไม่เห็น
น้องแพทเดินแล้วใช่ไหมตรงนี้
เดินแล้ว
เห็นไหมล่ะมันมันมันหมกอยู่
ใช่มันหมกอยู่เก็บเก็บเก็บ
เห็นไหมล่ะ อุ้ยดอกสวยด้วยดู
สวยด้วยเนี่ย
ผ่านตาคนไง
อืม
เพราะว้ายนี่ ว้าย
โอ้ย ดอกนั้นเท่าแล้วแต่อีกดอกหนึ่งเอาได้อยู่
ตั้งใดล่ะ เออไอ้ดอกดอกนี่ เออนี่ได้
ได้ได้ได้
ได้อยู่นี่ นี่ได้อยู่
โอ้เจอดอกสวยด้วยนะน่ะพี่พร
จ้ะ แต่มันก็ได้อยู่แหละ
เอาไปเอาไป
เอาไป มีอีกไหมเนี่ย
ลอง ลื้อดู <laughs>
เก่ง นี่ฮะ
ให้มัน
เจออุ้ยสามดอกไอ้
ได้ทำคลิปแล้วเอาสามเลยเหรอ
นี่อยู่คู่กันเลยเนี่ยค่ะนี่
ว้าย เดี๋ยวจะมวนเถอะ
เป็นตะมวนเนี่ย
<laughs>
อยู่กันสองคนคุยกันสองคน
เอาให้เก็บให้ไหมเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้นะ เออเดินไปด้วยกัน
เออเนาะ
เออ
ก็เก็บใส่ตะกร้าพี่กันเลย
มอง ใส่ไปเลยเดี๋ยวแพทจะเทเห็ดจากหลังแพทก็บ้าพายอยู่จะพายทำไม
บอก
เดี๋ยวเอาออก
ดอกนี้มาดามตาดีนะคะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จ้าน้องแพท บอกแกบอกแกนี่ นี่มาดามเจอไว้อีกแล้วนี่
งามงามเลยแหละ
โอ้ยนางงามค่ะ นี่นางงามได้ที่สองนะคะนี่นี่
งามจักรวาลเลย
<laughs> มาดาม
แต่ดอกเมื่อกี้นะคือแบบ
มาดามยกให้เป็นนางงามจักรวาล
มันก็คงสวยอยู่
โอ้ดูดิค่ะ ตรงนี้เขาตัดทิ้งไว้นะคะนี่ นี่มีลูกด้วยค่ะ ก็ยังสวยอยู่นะคะเนี่ย มาดามตาดีเนี่ย ดอกนี้เป็นจังไหนเนาะใช้ได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะเน่า
กลับมา
นี่มาดามดูดิเขาเอาไว้ให้
มาดามมาแล้วนะเนี่ย
มาแล้วแต่ไม่เห็นดูดิ
ไม่เห็น
ยังไว้ให้เอื้อยดู
เห็น ดอกใหญ่ๆนั่นแหละ
โอ้โหแสบแสบแสบนี่เห็นไหมเนี่ย
อืม
นี่อีกโอ้ย
พี่พรอุ้ยน่ารักตะมุตะมินะ
กำลังกินเลยตะมุตะมี เอาไม่เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ฮะ
เอาใส่ตะกร้าไว้บ้างเลย
นู้นี่ มีเยอะแยะเดี๋ยวเก็บไปเหอะเดี๋ยวพักก็เก็บ
เห็นไหมเนี่ยโอ้โหมาดาม เอาไว้ให้เอื้อยดูดิ
นี่อีกดอกนึงเด้อ
จ้ะนี่ โอ้โหได้เลย <laughs> มาก็ฟุกเลยนะคะนี่ โอ้ยคุกเข่าเลยนี่ คุกเข่าให้เห็ดนะคะเนี่ย
ขอให้เห็ดข้าน้อยขอคารวะ
<laughs> ถ้าขอการร้อนโอ้ยนี่ดูดิ
เจอเจอดอกแก่ตั้งหลายดอกพี่พร
ใช่เนาะ
สองคนแต่เมื่อวานคงไม่มีคนมา
คือคิดว่าเนาะ จ้ะโอ้ย ฟินฟินฟิน
แล้วไม่มีมีหนอนมีอะไรกินไหม
เออเนี่ยดูดิ
สมบูรณ์มากเลยสวยสวย
จ้ะ สวยมากสวยมาก
ดอกเริ่มเลย
ดอกนี้ นี่ ตรงมีคู่เนาะ
น่ารักเนาะ
นี่จ้ะ
ได้ไหม
ขาแข็งอยู่ขาแข็งอยู่จ้ะ เห็นได้ไงนะพี่ยังไม่เห็นเลยดอกนั้น
<laughs> มอง
มันซ่อนอยู่มากเลยเรา
มองมามันสะดุดตาอุ้ยทากเฝ้าเลย
นั่นนะ
กำลังลุยกินเลยพี่น้อง
จ้ะ
ทากกำลัง
โอ้
กิน อ่า
อืมช่วยช่วยนะ
งามหลายนี่ดอกนี่
โอ้ยมาดามเห็นได้ไงนะ
เห็นเห็นเห็น
โอ้ยดูดู
<laughs> พี่น้อง
ซ่อนอยู่เห็นไหมนะ
นี่
นอนเลย
นี่ เสือนอนกินเลยจ้ะ
คือนอนกินเลย
ดอกยาว
มันหายากนะไอ้มีดที่ว่าพี่อยากได้แบบนี้ มันหายากอ่ะเดี๋ยวพี่จะจะไปดู
มันต้องสั่งในเน็ต
เนาะพี่ก็ว่างั้นนะแบบเนี้ย
จ้ะ ต้องสั่งในเน็ต แต่อันเนี้ย
มันมีแต่โค้งๆ
พี่ปีแก ได้มาจากเพื่อนพ่อใหญ่
อ๋อ
จ้ะนี่พี่น้องงามเนาะ
อ๋อ
อืม
ลืมไป
จ้ะไป
โอ้จะเต็มตะกร้าแล้วดูดู
เต็มแล้ว
โอ้ยแป๊บเดียวเอง
เบิ้ง
นี่อีกดอกนึงค่ะนี่โอ้จะบานหมดอยู่แล้วนี่ จ้ะ จ้ะ นั่นน่ะมาดามเจอไว้อีกแล้วค่ะโอ้ยดูดูดู นั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ ดูเมื่อกี้ที่พี่พรเก็บใช่ไหม
นี่ ตัดขาจ้ะ
ปาดพี่น้อง
มันอยู่ในหญ้าไงมองไม่เห็นนะ
ดูดูสองดอกมันเด้อมา นี่เบิ้งพี่น้องว้าย งามแห้ง
น้ำแห้ง
ตัดให้ จะเต็มตะกร้าแล้วมาแป๊บเดียว
แล้วแป๊บเดียวเอง
เอาคนละตะกร้าพอเราไม่ต้องเอาเยอะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
วันละนี้จิตแจ่มใส
แม่นแม่น
คุณไปนี่มาเอานี่พี่พร
ไปต่อไปต่อ แต่มันก็อร่อยนะเนี่ยจ้ะในหนังสือให้สามดาวนะ แต่ไม่รู้จะไปให้ใครกิน นี่ถ้ากินเองได้นะโอ้โหไม่เหลือนี่ค่ะนี่ จ่อยจ่อย มาแหละตาดีเนี่ย
โอ้ย
ช่วยโอ้ดูดิ
มาเดี๋ยวเก็บให้
เอาเอาเป็นนางแบบนะคะ
เออมามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาดามเป็นนางแบบจ้ะ
ไม่ได้แพทย์สิเก็บเห็ดให้เอ้ยพ่อแล้วเด้อเพราะว่า ของแพทย์น่ะเต็มแล้ว นี่
พี่จะไปหามีดแบบนี้อยู่เนี่ย
เนี่ยรู้
ที่มันมี
ใช่
ของพี่มันมีแต่มันงอมันไม่ดีที่มันเป็นโค้งๆอ่ะ
ของแพทย์ก็มีงอเออแต่อันเนี้ยคมมากเลยพี่พรจ๋ารู้ไหมแพทย์ได้มาจากไหน
เออ มันโค้งก็ไม่ดี
แม่ปีให้มา
ที่น้องแพทว่านะที่หาไม่เจอไอ้เล่มเนี้ยนะ
น่านี่แหละ นี่แหละหาจนเจอ
เออ เออ
จ้ะ
เล่มนี้แหละ
นี่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
นี่มาแป๊บเดียวดูค่ะ
พาด
โอ้ย เกือบเต็มก้าแล้วค่ะมาแป๊บเดียวเองค่ะ
อ่ะ เลิศค่ะ
โอ้ย มาดามใจดีดูดิ อืมนี่ สวยสวยฮะ ที่พี่ได้มาเมื่อวานพี่ก็ไปให้เขายังไม่ถึงพี่เอ๋หรอก <laughs> ให้เขาใกล้ๆบ้านนั่นแหละแถวบ้านลูกชายพี่อยู่อ่ะ ใช่พี่ไม่รู้ไงพี่ ใช่พี่ไม่รู้ไงพอเขาได้พอเขาได้เขาดีใจใหญ่เลย เขาไม่ไปหาเขาหาไม่เป็นไง เอาพี่ก็ไม่รู้ นี่ จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ก็ฉวยค่ะนี่เดี๋ยวมาดามเรียกไปเอาตรงนู้นนะคะมาดามเจออีกแล้วจ้ะ อุ้ยดูดู
สวยเนาะดูดูพี่น้อง
จ้ะจ้ะ
ถ่ายรูปสวยๆนางสวยๆหน่อยพี่พรถ่ายรูป
อุ้ย อุ้ยแข็งแข็งขาใหญ่ด้วย
แข็งนะ โอ้ย
ขาใหญ่ด้วยโอ้ย
แข็งแข็งแข็งไงพรว่าโอ้ยพี่พรโชว์หน่อยโชว์หน่อยปาดพี่น้อง
อุ้ยดู นี่โอ้ย โอ้ยดู
โอ้ยพี่พร
โอ้ยดอกนี้พี่ต้องถ่าย
เนี่ยมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวแพทถ่ายเดี๋ยวแพทส่งรูปให้นะ
เอาถ่ายถ่ายถ่าย จ้ะเอาเลยค่ะ
ถือดิถือพี่พรถือเดี๋ยวแพทถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวแพทส่ง
เอาเดี๋ยว นี่ นี่
เออ หนึ่งสอง ปาดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อือหือสวย
ปาดพี่น้องความใหญ่ฟินมากพี่พร
โอ้โห
สามดอกเต็มตะกร้านะ
เต็มตะกร้านี่แหละสิดูโอ้โห สวยสวยสวย จ้ะ
มีอีกเด้อ
น้องแพทเอาเลยจ้ะนั้นน่ะนี่
โอ้ยนี่ลอยคนขึ้นมาแล้วเนาะ
เออจ้ะ
มันไม่มันไอ้นี่แล้วพี่พรแต่พี่พรมาเลือกดูนะ
จ้ะ โอ้ยนี่ อืมเอา ของเราออกไปอีกไหม แม่น อูจะไปยังไงพี่อยู่บ้านพี่นัทอยู่แต่ว่าเสร็จเสร็จตั้งแพทนี่แหละพี่ว่าจะไปอยู่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันกลัวมันละลายไง เห็ดพึ่งเลือดเห็ดพึ่งเลือด หืมขาอบๆดูดิ มันอยู่ มันอยู่ในกอไม้
เก็บเลยพี่พร
ว้ายเอาทำไมน้องแพทไม่เอาอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวพี่ถ่ายด้วยนะงั้นนะ
อ่าเก็บเลย ถ่ายไม่ถ่ายเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวให้ไอ้พรแล้วเก็บด้วยพี่น้อง
เดี๋ยว
มันดอกไงค่ะไงเนี่ย
โอ้ยดูดิ มาดามใจดี โอ้ยได้ได้
นู่นน่ะพี่พร
นั่นนะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายนะคะ ใช่จะเห็นไหมเนี่ยนะนะลองตามมาดามอุ้ยมาดามเหลือมาให้เราดูสิยังสวยเลย โอ้โหอวบอันมาก อวบอันมันขาคนบางคน <laughs> นี่ค่ะ อืมดูดิ อวบอันจริงๆนี่ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปนะคะอันนี้ดอกนี้อวบจริงๆ
หาข้างหาแล้วเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยน้องแพท ดูดอกดิ อวบ
เป็นไปได้ไงแพทไม่เห็นเห็นไหม
เนี่ย อวบมากเลยเดี๋ยว
ไฟหาขึ้นบนนี่เลย
เดี๋ยวถ่ายรูป
ขาแน่น
พี่ขวัญแกก็เอาอย่างดีแล้วนะเอานั่นน่ะจ้ะ
เนี่ย ดู เนี่ย ดูสิ
ทำไมทำอย่างนี้เนาะ
ไม่รู้สงสัยไอ้ไอ้กวาง
กวางปะ
ถ้าไม่กวางก็ไอ้ อะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ไอ้กระรอกน้อยอ่ะพี่พรจ๋านี่พี่พรดู
ใช่โอ้โห
พี่น้องเบิ้ง
อือสวย
อืม ดูสิจ้านี่
กำลังสวยๆเลยในนี้
อยู่นู่นอีกสองดอก
เอา
ดอกใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวอีกดอกหนึ่งอ่ะ สวยมากนี่มา ดู จ้า
ตะกร้ามาดามดูดูค่ะ
อืม งามบ่
อยู่นี่นะคะนี่โอ้โห นี่ค่ะ ฟังเสียงก่อนเออโอเคโอเคโอเค นี่ โอ้ย นี่ จ้ะนี่ โอ้ยนี่มาอยู่ในหญ้านี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่
พ่อแม่พี่น้อง
นี่มาดามเป็นนางแบบให้นะคะนี่
เป็นนางแบบให้ไอพรเด้อ ตะกี้ก็มีแต่ไอพรแหละเป็นนางแบบให้ป้าดาม
เออ
จ้ะ ดูขาสิพี่พร เนาะ
ขาแน่นมากเออตรงนี้เห็ดสวยเนาะ
ใช่ขาเขาแน่น สวยสวย
ไม่เหมือนป่าที่เราไปเมื่อวาน
ไม่ไม่เห็ดสวยมาก นี่ ป่านั้นออกใหม่ๆก็สวยพี่พร
ใช่ แน่นๆอยู่